สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อั้ม พัชราภาเผยโมเมนต์สุดอบอุ่น อาบน้ำให้น้องหมาจรเลี้ยงไว้ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัว เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีกับอั้ม พัชราภา มีหัวใจอบอุ่นต่อสัตว์จรจัดอย่างเห็นได้ชัด เมื่อล่าสุด พี่เอ ศุภชัย แชร์ภาพโมเมนต์น่ารัก ขณะอั้มไปดูแลน้องหมาจรและอาบน้ำให้ด้วยตัวเอง โดยพี่เอโพสต์ผ่านอินสตาแกรม a underscore สุภชัยหนึ่งเล่าให้แฟนๆ ฟังว่า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นความทุ่มเทของอั้ม หลังจากเคยได้ยินแต่คนอื่นพูดถึง ว่าเธอเลี้ยงน้องหมาจำนวนมาก และสร้างบ้านให้น้องๆ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ตัว ซึ่งในคลิปเผยให้เห็นอั้ม พัชราภาลงมือทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง ตั้งแต่เช็ดตัวจนถึงอาบน้ำ ทำให้น้องหมาดูมีความสุขและสดใสตามไปด้วย จำนวนของน้องหมาที่เธอดูแลนั้นเยอะมาก ถือเป็นความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ และสะท้อนถึงความรักสัตว์อย่างแท้จริง อีกทั้งพี่เอยังบอกอีกว่า แค่ได้เห็นรอยยิ้มของอั้ม และความมีชีวิตชีวาของน้องหมาหลังอาบน้ำ ก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจคนดูอบอุ่นไปด้วย เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักที่แฟนๆ เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้จริงๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ